พี่ขอแนะนำร้าน อาร์ พี จี Shop ร้านขาย Robux และรับเติมเกมต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
ทุกคนครับร้านทีทีช็อปทุกคนใครสนใจร้านรับฟาร์มก็ขอให้ร้านนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าระเบิดตุ้มตามโลกแล้วครับโอเคไว้ใจทุกคนเพจจริงจะมีคนติดตามหกร้อยเจ็ดสิบสามคนขึ้นไปนะครับผมมาฟังมันเยอะๆนะทุกคนลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับโอเคครับผมน้องชอบ
ร้านของสโตนร้านรับฟาร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นชิลวิและทูหรือว่าบัฟฟุนนะครับแล้วก็มีกดผลด้วยใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมน้องชอ
โอเคนะครับผมวันนี้ก็มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทาเลยนะทาวเอาเหรอมันมันเดี๋ยวกูต้องอ่านอย่างอื่นนะไอ้ตามันเรียกว่าอะไรนะ
ใช่แล้ว
เออเรียกว่าทายเอานะครับมันเป็นการที่แบบว่าตีบอสด่านนี้คือสุ่มถ้าชนะคือได้ของเลยใช่ไหม
ใช่
เออน่าจะใช่นะถ้าชนะคือน่าจะได้ของเลยนะครับสำหรับด่านนี้นะทุกคนโอเคก็ใครที่อยากดูแล้วว่าจะเป็นยังไงหรือว่าลงงานยากหรือเปล่าก็ดูคลิปพี่ได้นะอันนี้จะได้ตัวคีระนะครับผมไม่รู้ว่าสามารถทำอะไรได้นะครับผมโอเคก็จะดูแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามก็เริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับผมน้องชาย let's go โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในแบบกันแล้วนะครับผมโอเคโอ้โหแพ้มาสองรอบแล้วครับผมตัดไปแล้วทุกคนมาผมได้สูตรเดิมนะผมใช้เมอานี่ครับผม megumin ต่อนะทุกคนโกงมากๆนะครับ megumin เนี่ยแนะนำให้ทุกคนแบบมีไว้ในตัวสักคนละตัวอะไรเงี้ยครับลองดูนะทุกคนครับน้อยตาเนาะเองอยากได้ปะ
อยากได้แต่สุ่มไม่ได้ไง มาไม่ทันด้วย
<laughs> คือมันได้ยากมากเลยนะทุกคนไอ megumin เนี่ยผมสุ่มไปสี่สิบรอบนะกว่าจะได้นะครับท่านผู้ชมก็ใครที่อยากดูคลิปรีวิวก็นั่นนะครับจะดูคลิปนี้ก็ได้นะเพราะพี่ก็ลงคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคโหตัวแรกไหวปะไหวแหละต้องไหวแล้วครับท่านผู้ชมโอเค อาจะครบแล้วดิสามพันจะครบแล้วอีกสี่ร้อยอีกแค่สี่ร้อยอีกสี่ร้อยต้าอีกสี่ร้อยอีกเดียวต้าอีกเดียว
ด่านนี้เปิดตัวไม่
จีเดียวจีเดียวจีเดียวเออมา
ไม่รู้
ถึงปะวะลองดิ ขอถึงแหละขอถึงแหละมันจะระเบิดตุ้มตามลูกสายทุกคนดูนะสามสองหนึ่งระเบิดก็ก็คัดตุ้ม ตุ้มดิหายนี่เป็นไงโคตรเท่ครับทุกคนดูดิ อลังการชิบหายเลยตัวเหี้ย อลังการจริงๆนะทุกคนครับโอเค เอาตัวเดินไปก่อนละกันนะครับอย่าเพิ่งอัพจริงครับทุกคนไอ้ตาเราไปดูว่าดีๆนะผมแตกเพราะผมไม่รู้ตัวกันหลายรอบนะครับทุกคนแต่แบบงงๆครับจะชนะก็ไม่ชนะจะแพ้ก็แพ้เลยนะครับเออ แม่งอะไรก็ไม่รู้นะของด่านเนี้ยใครเล่นก็ฝากเตือนคิดฝากเตือนย้ำใจนะมันไปเร็วนะด่านเนี้ยไปเร็วมากนะครับทุกคนด่านมันสั้นแล้วก็ไปเร็วมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคครับขอเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ โอเคครับตอนนี้เว็บที่สิบแล้วนะครับโอเคตอนนี้พี่ปั๊บอัพบูมาจะแบบมันใกล้ตันแล้วนะพี่พอก่อนนะครับจะมาอัพไอตัวพวกนี้กันนะครับผม โอเคเอาพวกนี้ต่อเลย เสี่ยวจังเลยครับกดเลยดีกว่าว่ะเสี่ยวนะเสี่ยวมากเสี่ยวมันหลุดครับผม หลุดแล้วคือแพ้เลยนะครับท่านผู้ชมครับมาระเบิดตุ้มแตกหมดครับ ไม่ตายเหรอ เฮ้ยตลกแล้วโอเคตายอยู่ตายอยู่ อีกสักรอบอีกสักรอบสองรอบติดเลยแล้วกันนะครับมันอึดจังวะตัวเนี้ย สองรอบสองรอบติดเลยมามามากำลังชาร์จอยู่นะครับ โอเค อีกตัวนึงพี่ขอวางไว้ตัวเอ้ยวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยโอเค เดี๋ยวอึดจังวะเฮ้ยเรื่องมันเท่าไหร่เนี่ยโคตรอึดเลยนะท่านผู้ชมครับอึดมากนะครับ ผมต้องกดสองตัวนะผมเชื่อผมว่ามันน่าจะไหวอยู่นะครับสองตัว น่าจะรอดอยู่นะครับถ้าตัวเดียวผมไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า ดูสามตัวพร้อมกันทุกคนดูระเบิด ระเบิดอลังการตู้ม ตู้มอีกทีนึง ตู้มโคตรชอบเลยอ่ะหน้าตานะ จริงๆครับท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวพี่วางตรงนี้ต่ออีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคมีหลายที่ไว้ครับทุกคน กดดีกว่ากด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 เดี๋ยวเราแย่งดีกว่าครับเดี๋ยวเราแย่งเดี๋ยวเราแย่งโบลี่ดีกว่าครับท่านผู้ชมแย่งโบลี่ฟาร์มอะไรเงี้ยครับดูนะหายหมดนะครับดูดูดู รอรอรอ ตู้โอ้โหอย่างเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งครับท่านผู้ชม ต่อต่อ แชร์มาเดี๋ยวสิบสามแล้วนะครับโอ้ยจะได้คีระเปล่าวะไอ้ตาอีกว่าตอนนี้จะได้ไหมไอ้ตา ตา
น่าจะได้นะ
เออผมว่าตอนนี้น่าจะน่าจะมาครับผมว่าดูทรงแล้วตาเนี่ยตอนที่แล้วไม่ไม่ไหวนะตาตอนที่แล้วไม่ไหวเลยนะ ตายแบบก็กู้ตอนที่แล้วครับทุกคน
อยู่ อยู่แม่งก็ลดเฉย
เอออยู่มันก็จะรถเฉยเลยครับมา เย็บสิบสี่แล้วสิบสี่แล้วนะครับโอเคสวย เฮ้ยไปเร็วมากนะครับทุกคนไปเร็วๆนะครับ พี่ต้องกดแล้วแหละไม่งั้นไม่น่ารอดครับทุกคน แปดพันเลยเหรอวะ โอเค เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะอุ้ยระเบิดโอ้โหตอนนี้ได้เป็นกูสามแสนเก้าเลยต้าไหวปะวะ เว็บเว็บเนี้ยเว็บนี้แหละที่พี่แพ้ต้าพี่ว่ามาแหละเว็บเนี้ยมาแล้วจังหวะแล้ว มา
ใช่เหรอ
ผมปล่อยสองตัวเลยนะครับมาก็คือแบบเอาให้สุดๆไงเอาให้ชนะเลยเว็บเนี้ยมา อันนี้ตัวนี้นะครับเป็นตัว เอ โอ อี ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็คือเอ๊ะไม่ใช่ เอ โอ อี นี่หว่าแต่เป็นวงกว้างนะครับเวลามันระเบิดพลังเวทอะตุ้ม ตุ้มสวยครับ มันสะใจนะตานะพลังมันระเบิดพลังเวทอะโคตรสะใจเลยครับท่านผู้ชมแบบ มันแรงอะครับแล้วมันระเบิดอะเออนะครับผม
ต้องมันแปด
โอ้ยแหลกมากทุกคนโคตรแหลกเลยนะครับโอ้โหเราจะได้คีราแล้วครับทุกคน กดไม่ติดกดไม่ติด โอเค เฮ้ยจะแพ้วนะเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยบอสมันตีเลยเฮ้ยโกงว่ะ มาทุกคนมาเรายิงเข้ามาดีกว่าตูมเรียบร้อยโอ้โหระเบิดแบบวิธีการระเบิดแม่งฟิวชั่นตูมดูดิ ฟิวชั่นระเบิดแบบ slow motion นะครับท่านผู้ชม easy เลยวะตอนนี้มัน เลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเก้าหมื่นนะครับโอเค พี่อยากลองอะไรวะทุกคน โอเค มาคนเลยนะครับ อันนี้ผม damage เยอะสุดนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะชนะนะครับตอนนี้จะใส่หน้าตาเนาะ อุ้ยนึกว่าจะแพ้แล้วเยี่ยก็เสียวเลยตอนแรก
ใช่
เนี่ยมาตีบ้านเราแม่งถ้าเผลอๆที่แพ้ได้เลยเนี่ย บ้านเราเหลือเจ็ดร้อยแล้วครับทุกคนเริ่มเริ่มเหลือเท่าไหร่ไว้ตา
เจ็ดหมื่นได้หกหมื่นพี่
ตอนนี้นะครับเลือดเหลือหกหมื่นนะครับสำหรับไอ ตัวบอสนะครับผมบอสชื่ออะไรคิระปะ
ใช่คีระ
โอเคครับบอสชื่อคิระนะท่านผู้ชมครับโอเค ถ้าชนะก็ได้น่าจะได้ตัวคิระไปต้าหรือว่าไม่ได้หรือว่าไงหรือว่าเป็นตัวอื่น อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอามันตีบ้านเราแม่งอุ้ยบ้านเราเหลือหกร้อยเจ็ดสิบเลยไอ้ต้าบ้านกูที่ผ่านแล้วครับไอ้ต้าได้วิทมาปะวิสไม่เกี่ยววิทนี่มาวิทมันตามเว็บใช่ปะ
ได้ก็น่าจะได้
ดาวดาวดาวโอ้เหลือสองพันครับแตกเรียบร้อยครับ
ชนะพี่ชนะละ
ช้าแล้วทุกคน เรียบร้อยครับผมโอเค ได้แล้ววะดูดิ
เย
เนี่ย้โยชิเกนคิระอ๋อได้ตัวนั้นที่นั่นมาใช้เห็นปะไอ้นั่นใช้ไอ้เทเทใช้ตอนแรกอะตัวระเบิดใช่ปะ ไอ้โรสทุกคนครับอุ้ย
โยโยโยชิโยชิคาเกะนี่ นี่
นะ โอเคผมก็สลับคลิปนี้ในการสอนเอาตัวใหม่นะน่าจะตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีตัวใหม่ในในครั้งก็สี่ตัวแล้วนะครับก็มี
แล้วได้แล้ว
รีวายนะครับแล้วก็ตาไอบล็อกตาเหี่ยวนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ ไอ megumin นะครับแล้วตัวที่สี่ก็ตัวนี้นะที่ตัวได้เมื่อกี้สุดๆร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่โหดปะวะ วะนี่ครับห้าดาวก็พอได้นะครับชื่อว่าคิระนะท่านผู้ชมครับโอเคก็ได้ฟรีๆนะสำหรับอีวันนี้ไปทำก็ได้ยศสามสิบห้าขึ้นไปนะผมสำหรับการในการทำโอเค ดูดิตัวอะไรมาวะเฮ้ยโอ้ได้กูร้อยอะไรวะร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหน่าจะปกติเลยนะนะครับท่านผู้ชมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับการสอนเอาตัวคิระที่มาใหม่นะผมก็ลงเว็บไอ้ไทเอาทรูนะครับผมก็ใครอยากได้ก็ทำตามผมเมื่อกี้เลยนะครับก็ใช้ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรเรียวโกะใช่ไหม เรียวโกะนะใช้ตัวเรียวโกะนะครับแล้วก็ใช้พวกไอ้โบลี่ใช้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้ megumin เหมือนผมนะครับมันโกงก็โกงแล้วแหละครับก็โกงแล้วแหละครับท่านผู้ชมก็จะใช้ก็ใช้ได้นะเชียร์เราลงก็ได้สำหรับไอ้รอบนี้นะทุนก็ ไทเอาโหมดก็เพียงแค่นี้นะสำหรับเลเวลสองนะครับสามสิบห้า สามสิบห้าเวลขึ้นไปนะท่านผู้ชมครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคนครับบ๊ายบายครับผมน้องชอไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ